สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อ่ะเรียบร้อยดีครับผมไร่ละหนึ่งพันบาท เหลือสองรอบสุดท้ายครับ ขับโดยช่างบอย ปลอดภัยครับผม สิบสามไร่หนึ่งงานวัดแล้วเรียบร้อย เจ้าของนาหงายท้องปังงางไปแล้วครับเมาครับ หมดเครื่องดื่มเยอะเลยช้างลังหนึ่ง วิสกี้ขาวสองขวดใหญ่สามคนนะ หงายท้องโอ้รอยจมนะ มันหนักครับขึ้นไม่ได้ แล้วช่างบอยขึ้นตรงไหน เมื่อคืนผมไม่ได้นอนครับผมไม่ได้ช่วยเกี่ยวเลยช่วยเกี่ยวเลยช่างบอยเกี่ยวคนเดียวครับ น้ำเยอะน้ำเยอะครับ โอ้ ล้มบนน้ำเลยครับพี่น้อง รวงข้าวนี่อยู่บนน้ำเลย เกี่ยวต้องต้องนิ่งนะต้อง ใจเย็นๆครับ วิ่งเร็วไม่ได้ อันนี้จะเป็นหัวหน้าครับเด็กน้อยตัวดำ มันคุมงานครับ
มันนี่ตกน้ำ
ไผ่
ได้
ตรงมาไหน ฮะ
จับนกตัวนี้เลยอุตส่าห์ลงทุนกระโดดลง
เฮ้ยยังไง นี่ไปเจ้าอนุอย่างเต็มเลยนั่น
อืม เรียกมันจับไปได้
เข้าเต็มบ่ เต็มยังลงมาเมื่อกี้เอง
เต็ม แต่พี่บอยขึ้นไปเบิ่ง
ยี่ เต็มยังลงมาเมื่อกี้เอง
เขาเบิ่งให้ยังสั่น
ลูกหอยางให้พุ่นนะ
เออ
ไปให้พุ่นบ่
ก็พูดมันนี่เขาบอกให้พูด
บ่น่าขึ้นได้บ่บ่ได้
ได้
เอ้าติดบ่นั่นติดตัวนั้น
ติดเหรอติดแล้วก็ถอยมานี่ไปขึ้นบนนะ พูดบนนี้เขาบอกให้
เจ้าของหน้านะ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ ปลอดภัยดีครับ เกี่ยวข้าวไร่ละพัน ได้ข้าวเต็มรถเลยครับ
บอยบอยบอย
ขับโดย ช่างบอย พี ที ที ใช่ไหม <laughs> พี่ไออาบอล <laughs> เปลี่ยนค่ายเฉยเลย จวดแท้วันนี้ ฝีมือแล้วครับช่างบอย
ใส่เสื้อเลยเดี๋ยวผมปิดหนา
เพื่ออะไร
<laughs>
<laughs> นกยังเมื่อกี้นกนั่นบ่นกตุ้มบ่ มันก็เป็นสีนั่นเท่เถอะ
มุดน้ำโคตรเร็วอ่ะ
บ่
มุดแต่มุดบ่หายโตเลยมุดพอแต่มันไปได้เร็วอ่ะ
อ๋อแต่ว่านกนี่บ่บินบ่
บินกันตัวใหญ่
บ่แล้วตัวนั้นคือจับได้
มันบ่บินมันแล่นมามุดมัน จับเอาบ่ได้
บ่ แล้วนายคือบ่ขึ้นไปจับรถ
ไหน
นั่นแหละ
ไหนอะกำลังมา วังเสาร์นะวังเสาร์นายอยู่ทางรถ
บ่
เออ
อู้ขันรถใหญ่เกียวนี่จมเลยเนาะจมบ่
ดูบอ
ดินมันยังไว้ใจบ่ได้ปานใดเลย
นี่นะ
แต่ว่าเขาลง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 ไปทางล่างผุนดินเหนียวเด้ ทางเทิงนี้ขึ้นมาเป็นดินทรายเลย คันรถรถเฮาขวงมันแทงจมเลย
เออ
ข้ามคันนาไม่ได้เลยครับจม อู้ได้หลายของเขาอยู่เนาะ กูบ่ตายเกี่ยวบ่ได้เนาะ กระแสดราม่าดังลั่นหมู่บ้านเลยครับเกี่ยวข้าวไร่ละพัน นายไปซื้อของเขาบ้างเลยนะ
เซ็ตยังไหลแล้วพัน
อือ
มีแต่คนถาม
บ่ ดังไงเสร็จยังไร่ละพัน จองโต๊ะหนึ่งอาทิตย์น่ะ <laughs>
ขนาดไรละพันก็ยังต้องจองตัว
ไร่ละพันต้องจองตัวครับคิวยาวนะผมไม่ได้รับคิวครับแต่ว่าคิวรายวันนี่โอ้ไม่อยากพูดเลย ทุกปีจะมีสองคันครับปีนี้มีคันเดียว หักโหมนิดหน่อยเมื่อคืนไม่ได้นอนนอนเพิ่งตื่นครับเสียงก็จะแหบๆหน่อย เมื่อคืนซัดซะถึงตีห้าแปดนาทีเลยครับช่างบอยไปนอน ผมจัดคนเดียวเลย วานข้าวล้มทั้งหมดครับสี่สิบไร่ แต่มันกรอบครับ เกี่ยวง่าย
เอา หายไปใส่วะ
นี่บินเต็มเลยนี่จำอ่ะ เร็วเร็วเร็ว ไป ไปแล้วครับเด็กน้อยตัวดำ เอาเอาเอาคนขับเอาเอาเอาโอ้ โอ้ โอ้ เขาเรียกนกอะไร เอ๊ะ เม่ตัวหนึ่งเม่ขาหลังเม่ <laughs> เด็กน้อยตัวดำ โอ้ตัวใหญ่มาก เต็มบ่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย อู้นกยัง เป็นนกยัง
แถวบ้านผมเขาเรียกอาแจมนะ
จิกบ่นี่
ก็เหลือ
มันคือขุ่นๆเนาะ โอ้อ้วน เออฝีมือใหญ่เลยครับ
อาแจม ลอยกันลงไปเปียกดีๆโอ้
ช่างบอยมีเลยพี่ว่าข้างในมีคือบ่คือบ่ได้ไหน
บ่มีดอก
รู้
ถ้ามีมันก็เห็นนะเนาะ
โอ้จวดเถอะวะ ได้หยอดน้ำมันปุ๊บคือเงียบๆคือของเก่า ได้ป่ะบ่
แม่น
เมื่อคืนจังอีหยังอืดเนาะนายเนาะมันพันมันสู้หมองเลยไหม อู้โคตรหนักอะเขายังโคตรยาวอะว่าหนึ่งผมมั่งพี่ดึงออก มัน แต่เม็ดเขางามเลยเนาะ
งาม
อีหยัง เป่าหูมัน นกอะไรนกอีลุมบ่มันคือบ่บินวะ
เขาจะเอาไปเลี้ยง
ผู้ใด
บ่อย
เขาบอกนะ
ก็เขาให้พ่อเขาตัวหนึ่งเอาไปเลี้ยง
บ่
ตัวนี้เขาก็จะเอาไปเป็นของมันเออเออกูว่าตัว เออไม่ว่าพี่มาจับ
ปล่อยได้นี่แหละกว่า
<laughs>
อืมเลี้ยงยังเอามาลาบดีกว่า เลี้ยงบ่ใหญ่ลงมื้อนี่ ตาย มันห้องใหญ่ตุ้ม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 นี่นะนะ
จังแล้ว บ่เคยเห็น กำลังจะเห็นนานนี่
เสียงน่ากลัวมาก เจ้าม้าแดงในเสียงมันรถใหญ่เลยครับ เสียงกันมันคือคูปตาเนาะ
คุณ เครื่องสองที่มาเหรอ
ไผ โอ้ ไปไหนครับป๋า ไปไหนโอ้รถตู้รถตู้ โอ้ได้เยอะมากเลยเนาะ น่าเลือเสื้อเนาะผมมีเข่าเนาะ ย่อมีอย่าง เบิ้งแม่ข่อยบ่คิดว่าเขาเขาสิหลายสำนีไหม <laughs> นี่ครับ เต็มมิลีวะ <laughs> ซีอุ่มเนาะ โอ้เต็มมิลีวะ อ่ะ
ไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ